ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบและทางช่องเฟซบุ๊กนะครับ ของป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ วันนี้เสี่ยบอมเอาเจ้าเขียวเหนียวซับนะครับ มาขุดหลุมนะครับ ติ่ง ก็ดีนะครับที่พื้นมันเป็นพื้นบ้านเก่านะครับ ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ ก็แยกนิดๆหน่อยๆก็พอได้ครับ นี่ปูนเทเมื่อวานนะครับ แข็งอย่างเร็วเลย ดูเหมือนไม่น่าแข็งนะครับ เนี่ย สเต็งปูนได้ก็แข็งดีครับ บาด <coughs> นานๆขับเจ้าเขียวทีก็พอได้ครับ ส่วนงานบ่อปลานี่น่าจะไปพรุ่งนี้น่าจะพอได้อยู่ครับ หินไม่แห้งนี่ก็ลำบากนะครับ ฮะ แค่นี้พอละมั้ง แค่นี้ มันสบายแท้ เอียงคอขับเลย เสี่ยบอมเนี่ย โอ้ย หลับบ่เนี่ย ระวังหลับนะ ขุดเลาะเสาเข็มนี่ก็ยากนะครับ ถ้าหมุนรถได้นี่ก็ง่ายอยู่ แต่ถ้าหมุนรถไม่ได้นี่ก็ มันเหลือตรงกลางนะครับ นิดๆหน่อยๆ เราก็จะพยายามเอาให้หมดนะครับ เสมอดินนู่นแหละ อ้าว ปาดเลย ดึงไป ยกมา เออ อีก อีก เออ นั่นแหละ อีก โอ้ ไม่รู้สายยงสายยางอะไรเยอะแยะแท้ครับ เออ นั่นแหละ ตรงฝั่งนี้ ตรงกลางเอง พยายามปัดออก ปัดออกเลย ฮะ มันก็ดมเลยว่ะ เอาละนู้นเลย คนขับนี่ก็มองไม่เห็นนะครับ ไอ้เราน่ะมองเห็นอยู่ แต่ว่าคนขับน่ะมันอยู่ไกลครับ มันมองไม่เห็น กดอีกนิดหน่อย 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 ดูเสี่ยบอมนี่เล็ง โอ้ ตรงกลาง เออ ระวังโซ่ตกเด้อ โซ่ตกในงานเข้าเลย เรายังไม่ได้ไปซื้อแคเรียเลยครับ แคเรียฝั่งนี้นี่แตก ก็โรลเลอร์อีกสองตัว ก็ตาย 3-4 พันแล้ว ดู อ้าวเลย โอ้ สายอะไรต่อสายอะไรหรอก <laughs> อีก อีกนิดหน่อย อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง เอ็งเอานี่หมดก่อนแล้วค่อยปัดไอ้นู่นออก เอาอันนี้หมดก่อน បាទ เออ เอานั่น ขนาดนั้นแหละ ดึงไป อีกรอบหนึ่ง
ដីជួយដីច្រើននេះ
បាទ
80 ឯង
โอ้ ដីនេះទេណាហើយโจ
ជីធំណ
បាទ ជីធំ
ជី 40
បាទ បើវាជីកនេះមកជីក្នុងមកជីវាមិនភីហើយ បាទ หลุมเสร็จแล้ว ก็เหลือถังแซด หลุมนี้ ตรงนี้ครับ ทางโน้นนี่ น่าจะไปขุดไม่ได้ครับ ที่แคบครับ ดินก็เยอะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ